โลกทุกวันนี้ใครบอกอยู่ง่ายอย่าไปเชื่ออยู่ยากไม่เอาจริงทำงานแต่ละเดือนเงินเดือนไม่เท่าไหร่คิดว่าจะรอดกันใช่ไหมเนี่ยไหนจะรถไหนจะบ้านไหนจะลูกจะออกมาทำธุรกิจเลยเอาไหมบอกได้เลยอยู่ๆไม่ได้หรอกยังไงก็เจ๊งแต่ถ้ามีฝันเตรียมตัวไว้ผมว่าผมกับรายการ Market เจ๋งมันช่วยคุณได้อย่างน้อยก็ความรู้แล้วก็ประสบการณ์จากที่คนตัวเล็กเขาทำไปจนถึงคนตัวใหญ่เขาทำกันยังไงในการทำการตลาดมาเรียนรู้ร่วมกันตกผลึกตกสะเก็ดเอาส่วนเจ๋งไว้แล้วคัดส่วนที่เจ๊งออกนั่นแหละ Market เจ๋งแล้วแม่งเราจะไม่มีวันเจ๊งวันนี้ Market เจ๋งพูดเรื่องแรกเลยใครมีฝันอยากเปิดร้านกาแฟเชื่อว่าทุกคนมีถูกไหมแต่รู้ไหมผมแชร์ประสบการณ์ให้ฟังอันนี้ประสบการณ์ตรงเลยจากบ้านผมนะเคยเปิดแล้วให้ทายเจ๋งหรือเจ๊ง เรียบร้อยเจ๊งไปแล้วเอาเงินก้อนสุดท้ายตอนเกษียณมาเปิดร้านกาแฟเปิดแบบบ้านเลยสูตรไม่มีคนขายก็แม่บ้านธรรมดาธรรมดาชงยังไงก็ได้ตามใจขึ้นป้ายขึ้นไวนิลใหญ่ๆขายถูกแต่ทำไมเจ๊งผมบอกให้สรุปให้ฟังว่าเรื่องนี้มีข้อคิดอยู่4ข้ออย่างแรกเลยถ้าคุณอยากเปิดคาเฟ่แล้วไม่เจ๊ง 1 เรื่องของ location ของร้านคุณต้องสำคัญเพราะคนมาเห็นร้านคุณโอ้ยอยู่ทำเลลึกบางคนไม่มีรถเข้าไปยังไงบางคนต้องนั่งรถไฟฟ้าเข้าไปต่อวินเข้าไปทำเลก็สำคัญแต่สิ่งที่สำคัญมากไปกว่านั้นการตกแต่งร้านของคุณเป็นยังไงนอกจากนั้นแล้วรสชาติอาหารรสชาติกาแฟได้คุณภาพไหมการบริการดีหรือไม่ดีแค่นี้มันก็เป็นองค์ประกอบให้ดูแล้วว่าร้านคาเฟ่ของคุณจะเจ๋งหรือจะเจ๊งแต่สิ่งที่ผมคิดว่าถ้าผมย้อนกลับไปแล้วผมจะทำได้เพื่อที่จะช่วยร้านกาแฟของที่บ้านไม่ให้เจ๊งนั่นคือการตลาดออนไลน์สำคัญที่สุดคุณจะได้เรียนรู้ว่าการตลาดออนไลน์เนี่ยมันจะช่วยร้านคาเฟ่ของคุณได้ยังไงอย่างแรกเลย Google Map มีชื่อร้านของคุณหรือยังคุณปักหมุดแล้ว search แล้วต้องเจอชื่อร้านคาเฟ่ของคุณคุณรู้ไหมว่าในเดือนเดือนหนึ่งมีคนที่ search ว่าร้านคาเฟ่ใกล้ฉันร้านคาเฟ่ในกรุงเทพเป็นจำนวนหลักหมื่น search เราเรียกตรงนี้ว่า Search Volume ถ้าใครอยากรู้เราไปใช้เครื่องมือ Google Trend หรือ Trend อะไรต่างๆในการ Search Keyword เพื่อทำ Market Research ตรงนี้ได้ถ้าคุณไม่มี Google Map ยังไงก็ตามคนจะหาร้านคุณไม่เจออันที่ 2 แอป Delivery มีกี่แอปคุณควรจะไปทุกแอปเพราะแอป Delivery สมัยนี้คนก็มักจะสั่งผ่านออนไลน์กันเป็นหลักดังนั้นแล้วมันจะเป็นการเพิ่ม visibility หรือการมองเห็นร้านของคุณอันที่ 3 Community คุณต้องแข็งเพจ Facebook มีหรือยัง Line Friend มีหรือยัง TikTok มีหรือยังถ้ามันไม่เหนือบ่ากว่าแรงคุณอาจจะเลือกว่าจะทำอะไรเช่นทำเพจหรือทำ Line หรือทำ TikTok แต่ถ้าไหว ผมอยากแนะนำให้ทำทุกช่องทางเพื่อทำให้คนเห็นร้านของคุณมากยิ่งขึ้น อันต่อไปและเป็นอันที่สำคัญที่สุดคือเรื่องของ reward หมายถึงว่าถ้าเมื่อไรก็ตามลูกค้าซื้อสินค้าคุณมาร้านคาเฟ่ของคุณแล้ว เขาสามารถที่จะกลับมาซื้อแก้วที่ 2 แก้วที่ 3 หรือกลับมากินทุกวันได้ นั่นหมายความว่าคุณประสบความสำเร็จในการที่จะ retain ลูกค้าต่อไปเรื่อยๆ แต่สิ่งเหล่านี้มันต้องมีเครื่องมือช่วย เช่น Line Reward Line Card สะสมแต้ม หรือ mechanic ลักษณะการทำงานแบบนี้ใด ๆ ก็แล้วแต่ มันจะทำให้เราสามารถที่จะจับลูกค้าให้มั่น และลูกค้าก็จะมาซื้อซ้ำกับเราไปเรื่อยๆ ทำแล้วเชื่อเหอะแม่งไม่เจ๊ง ไม่มีอะไรเสียหาย ทำแล้วการันตีเจ๋งรอดได้ แต่ถ้าไม่ทำเจ๊งแน่นอน และถ้าเกิดว่าอยากรู้ว่าไอสิ่งที่ผมพูดมาดูแล้วทำไมดูยากจัง หรือยังทำไม่เป็นคลิปถัดๆไป ผมจะมาสอนให้ว่าเราจะทำยังไงถึงจะทำให้เปลี่ยน market ที่เจ๊งเป็น market ที่เจ๋งทำธุรกิจให้รอดได้ อย่าลืมกด Subscribe ข้างล่างนี้กดกระดิ่งไว้ทีเดียวก็พอ ไม่งั้นมันจะยกเลิกใช่ไหมกด 1 ครั้ง Subscribe เรา Market เจ๋งพบกันใหม่ EP หน้าสวัสดีครับ